สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า เราจะมาทำขนม ชื่อนาตา
Nata.
นาตา มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่ฝรั่งเศสเขาเรียกว่า
Pâte feuilletée.
Pâte feuilletée เรามาเริ่มจาก ตักแผ่นก่อนจ้ะ หาอะไรขนาดนี้กลมๆ แล้วก็ใส่ลงไป อันนี้คือทาเนยก่อนด้วยจ้ะ หรือว่าน้ำมันก็ได้ มันจะได้ไม่ลอก อเดียนชอบกินไหมครับ
ครับ
นี่จ้ะเสร็จแล้ว ก็ใส่แบบนี้ ตอนนี้เรามาทำครีมที่จะใส่ขนม ต้มนม ใช้60เซนติลิตร นมจืดด้วยจ้ะอ่ะอาเดียนเปิดเตา อันนี้คือวานิลาจ้ะ ตัดแบบนี้เด้อจ้ะผ่าตรงกลาง ผ่าตรงกลางแบบนี้ วันนี้ ระวังมือ แบบนี้จ้ะ มันจะมีเหมือนเม็ดวานิลาอยู่ตรงนี้ เราเอาวานิลาที่ตัดผ่าครึ่งแบบนี้ด้วยจ้ะ ใส่ต้มลงไปกับนม เดียนหอมไหม
ว้า
หอม หาชามมาด้วยจ้ะ เอามาผสมเครื่องผสมที่เหลือรอ อันนี้คือแป้งเค้ก50กรัมใส่ลงไป น้ำตาลทรายขาว150กรัม เกลือ1ช้อนชา คนใช้มือหรือใช้ช้อนก็ได้เด้อจ้ะ อันนี้เราเอาพักไว้ตรงนี้ก่อนอาเดียนคนหน่อยดิลูกอาเดียนคนหน่อย
ครับ
เห็นไหม เม็ดวานิลามันเริ่มขึ้นมาแล้วหอมไหมครับ
หอม
โอเค ตอนนี้แม่จะมาแยกไข่แดงกับไข่ขาว เอาสีไข่แดงจ้ะ
แม่
ครับ
นมร้อนแล้ว
โอเคครับ มาเรามาผสมกัน เดี๋ยวปิดเตา เราเปิดเตาอบรอเลยจ้ะ ความร้อนพัดลม 200 เปิดรอมันจะได้ร้อน ตอนนี้เรามาผสม อันนี้คือแป้งเค้กกับน้ำตาลทรายขาวที่เราผสมกันไว้ แล้วก็เกลือ 1 ช้อน เราจะเทช้าๆ นมร้อนๆ ถ้าใครไม่มีวานิลาแบบนี้ใช้น้ำตาลวานิลาก็ได้เด้อจ้ะ อเดนคนไหมครับ
ครับ
อ่ะแม่ให้อเดนคน อย่าให้หกนะครับ
ครับ
ได้ที่ยังครับ
ครับ
ตอนนี้เรามาใส่ไข่แดงที่เราเตรียมไว้ 4 ลูก ที่แล้วก็ไข่ 1 ลูก ใส่ลงไป เทผสม อันนี้คือน้ำมะนาวจ้ะ ประมาณ 3 ช้อนซุป
ว้าวหอม
เสร็จยังครับไหนแม่ดูหน่อย ตอนนี้เรามาเอาครีมที่ผสมไว้ใส่ลงไปในแผ่นแป้งที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ประมาณ3/4เด้อ ตอนนี้เอาเข้าตู้อบด้วยจ้ะ 220 นาทีจ้ะ เสร็จแล้วจ้านาตะของเรา ฝั่งนี้จะเกรียมหน่อยเป็นของคุณพ่อเขาชอบสีแบบนี้เขาชอบเกรียมๆหน่อย อันนี้อบ 30 นาทีจ้ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเกรียมชอบเหลืองแบบนี้แค่สุก 20 นาทีจ้ะ
เสร็จแล้วครับ Nata Family Rakmanee Acker
อเดนหิวไหมครับ
ครับ
ไปกินเนาะ
ครับ
แฟน bye bye เนาะ
บ๊ายบาย
bye bye ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ